อยู่บ้านนอกนี่มันสบายชะมัดเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อุ๊ย สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ฉันชื่อว่าจูเน่นะ จริงๆนะฉันเป็นนักร้อง แต่จะว่าไปจากนักร้องที่อยู่ในเมืองก็ตัดสินใจมาอยู่ที่บ้านนอก ทำไมนะหรอ ไปดูกันเลย
คุณจูเน่จะขึ้นร้องเพลงแล้ว
อ่าฉันน่ะเป็นนักร้องระดับหน้าเลยนะจะบอกให้ เอาล่ะถึงคิวที่จะขึ้นร้องเพลงแล้ว
นักร้องมันนอกฮัลโหล test ฮัลโหล test ผม test ไมค์ให้แล้วครับเอานี่ไปร้องเลยนะครับ
ฉันน่ะมีรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องในวงการนี้ตั้งมากมาย เอาล่ะไปชมการแสดงฉันเถอะ
คุณจูเน่
ฉันน่ะมีความสุขมากเวลาอยู่บนเวที แต่ว่านะ บางครั้งมันก็ไม่ใช่ตัวตนของฉัน นี่คือโซดาป๊อปดานี่คือโซดาป๊อปดา
โอ้คุณจูเน่สุดยอดมากเลยครับตบมือเลย
นี่แหละเรื่องราวของฉันเอาเป็นว่านะ
เออคือว่าจูเน่จ้าตอนนี้มีคนโทรมาบอกว่าให้ไปอีกรายการหนึ่งนะ
ฉันว่านะงานเธอเนี่ยเยอะเกินไปแล้ว
รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าซะนะ
โอ๊ยไม่เอานะฉันไม่ทำงานต่อแล้ว เอาเป็นว่านะฉันขอยกเลิกงานทั้งหมดพอพอพอ
ไม่ได้นะนิสัยเธอแบบนี้ตลอดเลยอ่ะจูเน่
ไม่เอาโอ๊ยก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันจะ cancel เองเออวันนี้น่ะรุ่นพี่ของเธอมาที่นี่ด้วยนะเข้ามาชมการแสดงน่ะจะว่าไปก็ยินดีด้วยแล้วกันนะจูเน่คนชอบเธอเยอะขึ้นแล้วเฮ้ยฉันฟังไม่ผิดใช่ไหมรุ่นพี่ที่ฉันชอบน่ะเขาก็มาดูคอนเสิร์ตฉันด้วยพี่โรมิว่าไงจ๊ะมานี่สิน้องรักของฉันโอ้ยไม่คิดว่าพี่จะมาดูคอนเสิร์ตฉันขอบคุณมากเลยนะอืมอร่อยชะมัดเลยอ่ะฉันมากินของฟรีต่างหากฉันน่ะเป็น เอฟ ซี แล้วก็เป็นแฟนคลับที่จริงใจของพี่เลยขอบคุณมากเลยนะพี่รู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องอะไรมากมายหรอกเสาร์นี้ว่างปะพี่ว่าจะพาไปตั้งแคมป์ที่บ้านนอกน่ะก็แบบว่าทำงานในเมืองเจอคนมาเยอะแล้วพี่ก็อยากจะไปพักผ่อนที่บ้านนอกบ้าง
เฮ้ยพี่รูมิผมไปด้วยดิอ้าวนี่ผมน่ะเป็นมือกลองของพี่รูมิเองนะอ๋อคือจูเน่ไปด้วยกันปะ
ก็คงไม่ได้ไปหรอกนะเพราะว่าฉันน่ะมีแฟนอยู่แล้วว่าไปขอบคุณที่ชวนฉันนะพี่รูมิเจอกันครั้งหน้าล่ะถ้ายังไงก็ตัดสินใจมากับพวกพี่ได้นะ
จับมือกับผมด้วยสิ
ไม่เอาหรอกฉันไม่จับมือกับนายหรอกย่ะ
อุ๊ย
อันแน่ไวโอเลตนายเองก็แอบชอบเขาใช่ไหมล่ะจูเน่น่ารักใช่ไหมตรงสเปคด้วย
เอ้ยเอ้ยเปล่าซะหน่อยครับผมไม่ได้ชอบเธอนะพี่เมื่อไหร่แฟนผมจะมาเนี่ยคิดถึงแฟนจัง
เรียวตะนายคิดถึงฉันงั้นหรอฉันก็คิดถึงนายเหมือนกันนะ
ช่างแต่งหน้าออกไปก่อนสิไป
แต่พูดดีๆก็ไม่ได้เลยหรอเนี่ยไม่ชอบเลยนักแสดงคนนี้น่ะแฟนของฉันเนี่ยอย่าขี้โมโหสิที่รัก
โอ้จูเน่เรียวตาน่ะคิดถึงจูเน่มากเลยนะไม่เคยนอกใจใครเลยเนี่ยไปหาอะไรกินกันดีกว่านะผมน่ะรักแค่เธอคนเดียวรู้มะ
รู้ตั้งนานแล้วฉันน่ะมีแฟนที่รักฉันมากๆฉันไม่เคยคิดเลยว่าเขาน่ะจะนอกใจฉันจนกระทั่งวันนี้เอ้ยฉันเป็นแฟนคลับของพี่เรียวตะเออจ้าเฮ้ย
โอ้ยก็แค่แฟนคลับหน้าไปกันดีกว่านะ
อะไรกันแฟนคลับที่ไหนเข้ามาถึงที่ล่ะคิดให้ดีสิว่าเป็นอะไรมากกว่านั้นน้อยใหญ่นี่เป็นแค่แฟนคลับไม่รู้ล่ะเดี๋ยวฉันโทรหานะพี่เรียวตา
โอ้ผู้หญิงคนนั้นก็แค่ซาแซงน่ะ
เฮ้ยฉันเชื่อได้ไหมเนี่ย
เขาก็แค่แฟนคลับที่ชอบตามศิลปินไปเรื่อยอย่าไปกันเถอะนะ
โอเคฉันเชื่อใจเลียวตาแต่ไม่เชื่อใจยายนั่นกลับกันดีกว่านะเพราะฉันเชื่อใจนายนะแค่แฟนคลับงั้นเหรอได้ฉันโทรขู่เลยก็แล้วกันนะพี่เลียวตายังไม่เลิกกับนางนั่นอีกเดี๋ยวฉันเนี่ยจะจัดการเองยายนี่ชื่อจูเน่
ใช่ไหมจะทำให้ชื่อเสียงเสียหายเลย
นี่ประจานมันลงโซเชียลเลยเป็นไงล่ะแค่นี้น่ะ
เรียวตะก็จะกลับมาหาฉัน <laughs> ฉันต้องขู่แบบนี้แหละถ้าไม่กลับมาแล้วล่ะก็ถ้าเลิกกับฉันลองดูสิฉันมีความลับของนายเก็บไว้อยู่ไม่งั้นน่ะแกเจอดีแน่กลับมาหาฉันเดี๋ยวนี้และบ่ายวันนั้นพวกเราก็เดินทางไปเรื่อยๆเพื่อที่จะไปเที่ยวด้วยกันแต่ดูเหมือนว่า
ขอรับโทรศัพท์ก่อนแป๊บนึงนะ
ตั้งแต่ที่เขารับสายนี้เลียวตาก็เปลี่ยนไปมีอะไรงั้นเหรอ
เออคือว่าเรามีความจริงจะบอกนะคือพวกเราน่ะควรเลิกกันได้แล้วนะฉันเองอ่ะจริงๆมีแฟนใหม่ตั้งนานแล้วขอโทษ
เฮ้ยนายมันน่าเกลียดชะมัดเลยเดี๋ยวนะหมายความว่ายังไงอ่ะเอ๊ะแล้วคนที่นายคบซ้อนน่ะคือใครกันแน่
เธอไม่จำเป็นต้องรู้หรอกนะ
เลียวตะนายจะเลิกกับฉันแบบนี้งั้นเหรอผู้หญิงคนนั้นเป็นใครบอกฉันมาเอ๊ะไงจ๊ะเลียวตาคิดถึงจัง
อ๋อคนนี้แหละที่เป็นแฟนคลับตอนนี้กลายเป็นแฟนคลับแล้วล่ะ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่งกับเลียวตาเองเธอน่ะเป็นถึงนักร้องไม่ใช่เหรอไปกันดีกว่านะเลียวตาแล้วตอนนั้นพวกเขาก็ขับรถออกไปด้วยกันฉันแทบไม่อยากจะเชื่อในสายตาเลย <laughs> ทำไมทำกับฉันแบบนี้และโชคดีมากที่พี่ลูมิน่ะขี่รถผ่านมาทางนี้แล้วก็เจอฉันพอดี <laughs> พี่ลูมิ <laughs> ฉันไม่ไหวแล้วฉันขอไปบ้านนอกกับพี่ด้วยได้ไหมอ่ะ
เอ๊ะใครทำอะไรเธอ
ฉันโดนบอกเลิกอ่ะพี่ว่าแล้วไงล่ะผู้ชายเฮงซวยแบบนั้นน่ะเธอไม่น่าคบด้วยนะเอางี้แล้วกันนะไปพักใจกับพี่วันเสาร์นี้
งั้นไม่ต้องถึงวันเสาร์หรอกไปตอนนี้เลยดีกว่านะ
เอ๊ะจะไปไหนกันน่ะก็ไปในที่ที่คนไม่รู้จักเรายังไงล่ะและดูเหมือนว่าพี่ลูมิแล้วก็จะพาฉันไปพักใจที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งงั้นเหรอไปกันเลยดีกว่างั้นฉันตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากถึงแม้ว่าข้างในหัวใจของฉันเนี่ยยังเจ็บปวดอยู่และนี่แหละที่มาทำให้ฉันได้มาเจอหมู่บ้านที่นี่และก็ได้เปิดร้านตอนนี้น่ะฉันตัดสินใจแล้วว่าจะไม่กลับไปเป็นนักร้องอีกเพราะน่าจะโดนแบล็กเมลด้วยแหละยายนั่นเล่นปล่อยข่าวไม่ดีใส่ฉันเลยอ่ะ
นี่เป็นไงบ้างกว่าฉันจะได้มาเยี่ยมเธอเนี่ยเธอน่ะไม่คิดอยากจะกลับไปเป็นนักร้องหรือไงฮะ
เฮ้ยหนูก็คงเข็ดหลาบกับคนในเมืองแล้วล่ะค่ะพี่ไม่เอาแล้วอะอยู่ที่นี่มีกำนันแม็กซ์เวลล์แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านไอที่คอยดูแลอย่างดีเลยอะ
โอ้ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเนี่ยพวกเราขอดูแลลูกบ้านมันอย่างดีนะ
โอ้ใจดีเสมอเลยนะคะเอ๊ะผู้ใหญ่บ้านไอจูเน่ดูชุดฉันสิสวยมากเลยอยากขอบคุณที่ออกแบบให้นะก็ตั้งแต่จูเน่ย้ายมาที่นี่นะฉันมีชุดแฟชั่นใส่เยอะแยะเลยขอบคุณมากเลยนะ
ใช่แล้วแหละสิ่งหนึ่งที่ฉันชอบที่สุดก็คือการออกแบบเสื้อผ้า
ฉันน่ะไม่จำเป็นต้องนักร้องก็ได้ฉันไม่สนแล้วแหละนี่ผู้ใหญ่บ้านอายลองใส่ชุดนี้ดูสิมันน่าจะเหมาะสมกับเธอนะสวยจริงด้วยแฮะจูเน่เนี่ย
เอ๊ะไปให้ผู้ใหญ่บ้านอายใส่แบบนั้นเนี่ยเธอใส่เป็นด้วยเหรอฮะ
เอ๊ะหมอนั่น
นี่เธอใส่ไปก็ไม่เหมือนหรอกนะถอดออกเถอะนะนะขอร้องล่ะ
หมอนั่นเอาอีกแล้วอ่ะเน่นายอ่ะไม่ได้ใส่เสื้อหน่อยแล้วจะมาว่าให้ทำไมฮะ
ก็มันจริงนี่
สองคนนี้ทะเลาะกันบ่อยจังเลยนะ <laughs> ที่นี่มีความสุขแล้วก็สนุกมากเลยแหละ
เอ๊ะ ดูเหมือนจูเน่เนี่ยจะไม่อยากกลับไปเป็นนักร้องอีกแล้วเหรอเนี่ยนายนายคิดว่ายังไงล่ะนายจะรีบบอกชอบเธอก็บอกไปสิเออคือดูเหมือนเธอจะไม่ชอบผมนะสิทำไงดีครับนี่เร็วๆสิตอนนี้เธอเลิกกับแฟนแล้วนะถ้านายไม่จีบเธอตอนนี้น่ะนายจะเสียคนดีๆไปเลยแหละงั้นผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้วคือว่าขอโทษนะครับ
You can brother
เหมือนมือกลองเลยอะอ๋อใช่แล้วล่ะครับผมเป็นมือกลองของนักร้องแต่ว่าตอนนี้คุณมีดอกไม้ขายหรือเปล่าผมขอหน่อยสิหนึ่งช่อ
เออตรงนั้นมีค่ะ
คือคุณจะเอาไปให้ใครหรอคะผมอาจจะเอาไปให้คนที่ชอบครับ
วิอิจฉาจังเลยใครหรอ
คนที่ผมจะจีบก็คือจูเน่ครับผมชอบเธอมานานละชอบอะไรกันนักกันหนาเนี่ยเฮ้ยมันน่ะมาตามแฟนของฉันเอ๊ะแกจะกลับมาทำให้จูเน่เสียใจทำไมวะแกนั่นแหละเอาดอกไม้มาให้จูเน่ทำไมจูเน่คือแฟนของฉันนะไอ้สองคนนี้ทะเลาะอะไรกันเนี่ย
และดูเหมือนว่าตอนนี้ทั้งสองคนทะเลาะกันงั้นเหรอเฮ้ยและเลียวตะตามฉันมาถึงที่นี่เลยเหรอทำยังไงดีทำยังไงดีฉันต้องวางแผนแล้วแหละไม่เอาอ่ะฉันไม่กลับไปคบกับเลียวตะเป็นแน่นอนผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหนอ่ะกำนันกำนันแม็กซ์เวลล์
เอ้ามีอะไรงั้นเหรอผมเนี่ยกำลังทำความสะอาดม้าอยู่เลยอ่ะ
ก็ตอนเนี้ยแฟนเก่าฉันมาน่ะช่วยฉันหน่อยนะช่วยแกล้งเป็นแฟนให้หน่อยคือฉันไม่อยากคืนดีกับเขาอ่ะเอ้ยมาแล้วเร็ว
เอ๊ะฮะให้ผมแกล้งชอบคุณเนี่ยนะก็ก็ได้เอาเอาชอบก็ชอบ
เอ้ยกลับบ้านกันเจ้าหมาน้อยอนุบาลเอ๊ะเอ๊ะ
กำนันแม็กซ์เวลล์กับเออไม่ใช่แบบนั้นนะอายฟังฉันก่อนนะ
อะไรของนายเนี่ยฉันไม่ได้สนใจพวกนายสักหน่อยอยากจะทำอะไรก็ทำไปสิชอบยังไงก็ช่างเถอะช่วยแกล้งบอกรักฉันก่อนนะมาแล้วไงล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่จูเน่ต้องเป็นแฟนฉันคนเดียวฉันคนเดียวต่างหากเล่าหยุด
ของ เฮ้ยของฉัน
เว้ยจูเน่นี่ทั้งสองทำไมอยู่ด้วยกันล่ะมันหมายความว่ายังไงเออกำนันแม็กเออจูเน่กลับมาคบกับเรียวตะนะผมเนี่ยเลิกกับยายผู้หญิงแฟนคลับนั่นแล้วเอ๊ะ
นายไม่ต้องมายุ่งเลยฉันมีแฟนใหม่แล้ว
ฮะไม่จริง
นายน่ะกลับไปหาผู้หญิงคนนั้นได้เลยนะเชิญไปไหนก็ไปชิว
ได้ยินที่ผู้หญิงเขาบอกหรือยังล่ะรีบไปซะนะผมเป็นแฟนกับเธอจริงๆครับไม่จริงนะจูเน่เธอมีแฟนแล้วเหรอ
เออขอโทษนะไวโอเลต
อุ้ยขอโทษนะผมก็ต้องแกล้งเป็นแฟนเนี่ยไปกันเถอะเร็วๆจูเน่
โอ้ยนี่เธอคิดจะทำอะไรอยู่เนี่ย
แกล้งเป็นแฟนกับกำนันแม็กซ์เวลงั้นเหรออ๋อมันก็แค่การสร้างภาพนะนะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกผมไม่ได้เป็นแฟนกันจริงๆครับ
ใช่ฉันก็แค่อยากจะให้เขาน่ะออกไปจากหมู่บ้านนี้แต่ใครจะไปคิดว่าไวโอเลตน่ะจะบอกชอบฉันแข่งกันกับเลียวตะ
เออถ้าหมดหน้าที่ผมแล้วเนี่ยผมขอไปหาผู้ใหญ่บ้านก่อนนะมีเรื่องปรึกษากับเธอน่ะ
ผู้ใหญ่บ้านอายนะหรอ
โอ้ยกลัวยายนั่นน้อยใจจังเลยทำไมก็ไม่รู้อ่ะ
อืมอย่าคิดว่าจะหนีจากฉันไปได้นะเรียวตะมาหายายนั่นอีกแล้วงั้นเหรอฉันน่ะนะฉันน่ะนะไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆหรอก
เอ๊ะมาตอนไหนเนี่ย
มาตอนไหนไม่สำคัญหรอกแฟนฉันอยู่ไหนฉันมาตามกลับไปที่เมืองน่ะไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันไม่ทำร้ายลูกบ้านของคุณหรอกครับ กลับมาทำไมฮะ ไปเลยนะ กลับไปเลย
จะกลับไปได้ไงล่ะ ฉันก็จะให้แกกลับด้วยนะสิ ไม่งั้นความลับแกจะถูกเปิดเผย อย่าคิดนะว่าจะกลับมาหายายนั่นได้อะ
โถ่
ถ้าไม่กลับนะยายนั่นน่ะเจอดีแน่แน่เฮ้ยจักรยานเป็นอะไรก็ไม่รู้อะทำไมโซ่มาตกตอนนี้นะ เรื่องไม่ดีก็เกิดขึ้นกับฉันอยู่คนเดียวอะทำไมคนเราต้องมีวันที่แย่ๆขนาดนี้ เป็นเพราะกำนันแม็กซ์เวลล์เลย
อะไรยายขี้แยเนี่ย เอาหอยไปกินไป เอ๊ะโซ่ตกงั้นเหรอ
โซ่ตกก็เพราะนายนั่นแหละ
โอ้ฉันไปส่งเธอก็ได้นะ ไม่รู้ว่าเธอน้อยใจอะไรฉันเนี่ย
โอ้ยทำไมชีวิตของฉันดูวุ่นวายจังเลยนะ เอ๊ะเอ๊ะไวโอเลตมีอะไรงั้นเหรอ
เออเรื่องที่เธอเป็นแฟนผู้ใหญ่บ้านน่ะ พี่ลูมิเล่าให้ฟังแล้วนะว่ามันไม่จริง
ใช่ แล้วจะทำไมอ่ะ นายจะทำอะไร ไม่เอาแล้วเนี่ย ฉันคบใครแล้วก็เสียใจอีกอ่ะ ฉันไม่ชอบอ่ะ
แบบนี้นี่เองเธอเลยไม่เปิดใจใช่ไหม แต่ว่าฉันอ่ะรักเธอจริงๆนะ แล้วฉันขอโอกาสให้เธอเนี่ยเปิดใจอีกครั้งได้หรือเปล่า
ดูเหมือนว่าไวโอเลตเนี่ยตามจีบฉันแล้วก็จริงจังกับฉันมาก ฉันก็เลยคิดว่าคงจะให้โอกาสเขาอีกสักครั้ง ให้โอกาสมันเถอะเจ้าไวโอเลตเนี่ยน่ะ มันจริงใจกับเธอที่สุดเล่า พี่ลูมิเฮ้ยคอยดูเถอะพวกเราเนี่ยค่อยไล่ยายนั่นออกไปจากหมู่บ้านแล้วซะ
เอออย่าลืมไล่เจ้าเลียวตาออกไปด้วยนะ
แล้วบ่ายวันหนึ่งตอนที่พวกเราไม่อยู่ที่ร้าน ดูเหมือนว่ายายแฟนคลับตัวร้ายที่แย่งแฟนคนอื่นเนี่ยก็มาที่ร้านของฉัน เฮ้ยอิจฉาอิจฉาไม่ได้การแล้วทำไมฉันไม่ได้เป็นนักร้องเหมือนนางนี่นะ แล้วมาเปิดร้านอะไรกิ๊กก๊อกตรงนี้ ฉันต้องพังของให้มันหมดเลย นี่แน่นี่แน่ด้วยความอิจฉาของเธอเรารู้ดีว่าเธอน่ะสมควรที่จะได้เจอบางสิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บผี พวกเราก็เลยทำการจ้างตาพวงเนี่ยมาทำการควักไส้ลูกหมาให้ดูเลย สมน้ำหน้าอย่ามายุ่งกับหมู่บ้านของฉันนะ แน่นอนว่าพวกฉันน่ะได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านที่นี่ พวกเราชาวบ้านมาช่วยปกป้องเธอนะ ขอบคุณพวกเธอมากเลยนะ และนี่แหละคือสิ่งที่ฉันน่ะทำให้ตกหลุมรักที่นี่กำนันแม็กซ์เวลที่แสนดีที่หนึ่งขอโทษที่โกหกไปนี่กำนันแม็กอย่าลืมไปอธิบายให้กับผู้ใหญ่บ้านไอล่ะ ว่าเราไม่ใช่แฟนกันนะ
เออคือไม่จำเป็นหรอกมั้งเธอก็คงไม่อะไรหรอก
อ๋อจ้าไม่ต้องอธิบายให้ฟังหรอกเพราะฉันน่ะไม่ได้เป็นอะไรกับนายเชอะ
ไม่ได้เป็นแล้วจะงอนทำไมเน่หยุดก่อน
เออเดี๋ยวนะ ความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยเป็นแค่เพื่อนหรือว่าอะไรกันแน่เนี่ย หมายความว่าไงพวกเขาน่ะเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว และพวกเขาไม่ถูกชะตากันจ้าอ๋อแบบนี้นี่เอง
โอ้ยเอาละครับ เป็นเรื่องราวที่ผมไม่สมหวังกับเธอเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ผมยังจะคิดถึงเธอเสมอ วันนี้ผมจะเล่นดนตรีสื่อถึงเธอครับ เธอชื่อว่าจูเน่ โอ้ยฉันจะคิดถึงเธอเสมอนะ ถึงแม้ว่าบางเรื่องราวเนี่ยพวกเราจะไม่สมหวังกัน
ส่วนฉันเองก็นี่แหละเป็นสาเหตุที่ได้ย้ายมาหมู่บ้านที่นี่อ่ะฉันมีความสุขกับชีวิตธรรมดามากกว่า จากนักร้องที่แบบจะโด่งดังสุดท้ายกลายมาเป็นแม่ค้าร้านขายของที่ตลาดนัด
Candy Pinky.